ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวของวงการรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ตลอดช่วงเวลา 7 ปีที่ผ่านมา รถไฟฟ้ามีการเติบโตเพิ่มมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง วันนี้ผมจะมาสรุปให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันครับว่า วงการของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในขณะนี้เป็นอย่างไร เริ่มจากจำนวนยี่ห้อก่อนครับ ในปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมา มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่ทำการจดทะเบียนกับกรมการขนส่งทางบก รวมทั้งหมด 59 ยี่ห้อ ย้ำนะครับว่า 59 ยี่ห้อ แต่มีเพียงไม่ถึง 20 ยี่ห้อ ที่ได้มีการทำการตลาดอย่างจริงจัง นอกนั้นก็เป็นการจดทะเบียน 1 คัน 2 คัน หรือไม่เกิน 10 คัน เหมือนเป็นการนำเข้ามาทดสอบทดลองตลาด รอการเปิดตัวอย่างจริงจังอีกครั้งหนึ่ง ณ จุดเริ่มต้นของรถไฟฟ้าในประเทศไทย อยู่ที่ปีพ.ศ. 2561 ปีแรกขายได้เพียงแค่ 136 คันเท่านั้น ปีพ.ศ. 2562 800 คัน ปี 2563 1,600 คัน ปี 2564 3,750 คัน ปี 2565 9,900 คัน ปี 2566 มีการเติบโตอย่างก้าวกระโดดครับ 22,000 คัน และในปีพ.ศ. 2567 ก็ยังมีการเติบโตต่อเนื่องเป็น 25,000 คัน สำหรับตลาดในปีพ.ศ. 2568 นี้ ก็มีการคาดหมายครับว่า รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าจะยังคงเติบโตต่อเนื่องต่อไป เพียงแต่จะเป็นการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ก้าวกระโดดเหมือนกับช่วงหลายปีที่ผ่านมา ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าการปล่อยสินเชื่อของ Finance ยังมีความเข้มงวด และเลือกบางยี่ห้อ อันเนื่องมาจากปัญหาการเคลม บริการหลังการขายของหลายยี่ห้อมีปัญหา ผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า หลายคนบ่นและเบื่อ ปล่อยรถยึดกันมากมาย หลายบริษัทยังขาดความรับผิดชอบต่อผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ส่งผลให้ตลาดในภาพรวมของวงการรถไฟฟ้า ไม่เติบโตแบบก้าวกระโดดเหมือนในช่วงหลายปีที่ผ่านมา วันนี้ผมจะมาสรุป 20 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า ที่มียอดขายสูงสุดในปีพ.ศ. 2567 ที่ผ่านมาครับ เริ่มจากอันดับที่ 1 เดโก้ทำยอดขายได้ 5,966 คัน น้อยกว่าปี 2566 ที่ทำได้ 8,792 คัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่าเดโก้ได้มีการตั้งโรงงานประกอบแบตเตอรี่ในประเทศไทย ช่วงต้นปีทำให้เกิดความขลุกขลักเสียจังหวะในการขาย แต่ก็ยังคงรักษาอันดับที่ 1 เอาไว้ได้ เหมือนเช่น ปีที่ผ่านมา อันดับที่ 2 ไลออน มียอดขายอยู่ที่ 1,623 คัน เติบโตเพิ่มมากขึ้นถึง 130% เมื่อเปรียบเทียบกับปี 2566 ที่ทำได้ 2,454 คัน สำหรับไลออนนั้นก็มีคุณผู้ชมบ่นกันเข้ามาหลายคนครับ กับปัญหาเรื่องของการบริการหลังการขายที่ล่าช้า ต้องมาดูว่าปี 2568 นี้ผลจะเป็นอย่างไร อันดับที่ 3 EM แบรนด์มอเตอร์ไซค์ของคนไทย มียอดขายอยู่ที่ 4,881 คัน เติบโตมากมายถล่มทลายถึง 400% เมื่อเปรียบเทียบกับ 962 คันที่ทำได้ในปี 2566 การเติบโตของ EM นั้นน่าจับตามองเป็นอย่างยิ่งครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าผู้บริหารงานขายเป็นผู้บริหารเก่าจากค่ายญี่ปุ่น ได้เข้ามาช่วยในการวางแผนการขายและการตลาด รวมถึงตัวสินค้าหรือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มีขายก็มีราคาย่อมเยา รูปแบบโดนใจ ยอดขายจึงมีการปรับตัวสูงขึ้นถึง 400% หรือ 4 เท่าตัว อันดับที่ 4 AJ มียอดขาย 1,720 คัน ลดลง 28% เมื่อเปรียบเทียบกับ 2,394 คันที่ทำได้ในปี 2566 อันดับที่ 5 Sleek มียอดขายในปี 2567 อยู่ที่ 1,437 คัน เติบโตมากขึ้น 187% เมื่อเปรียบเทียบกับ 501 คันที่ทำได้ในปี 2566 อันดับ 6 SM มียอดขาย 1,060 คัน ลดลง 36% เมื่อเปรียบเทียบกับ 1,671 คันในปี 2566 อันดับ 7 Storm 812 คัน เติบโตมากขึ้น 48% เมื่อเปรียบเทียบกับ 546 คันที่ทำได้ในปี 2566 อันดับ 8 iMotor 620 คันครับ เติบโตมากขึ้น 62% เมื่อเปรียบเทียบกับ 384 คันที่ทำได้ในปี 2566 อันดับ 9 และผิด 568 คัน เพิ่งวางจำหน่ายปีแรกนะครับ จึงไม่มีตัวเลขเปรียบเทียบในปีที่ผ่านมา อันดับที่ 10 หาวไหนฉี 558 คัน ติดลบ 67% เมื่อเปรียบเทียบกับ 1,708 คันที่ทำได้ในปี 2566 นี่คือ 10 อันดับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าที่มียอดขายสูงสุดในประเทศไทย อันดับ 11 ครับ ลู่หยวน 389 คัน อันดับ 12 มดยักษ์ 261 คัน อันดับ 13 Honda 200 คัน ย้ำนะครับว่า Honda 200 คัน ที่มีตัวเลข 200 คันก็เป็นเพราะว่า Honda นำเข้ามาจดทะเบียน และทดลองตลาดโดยการให้ผู้ขับขี่ได้เช่ายืม โดยมีตู้หรือสถานีในการสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ทดลองใช้ อันดับ 14 คาวาโล 153 คัน อันดับ 15 ซีโฮ 152 คัน อันดับ 16 โทมัส 144 คัน อันดับ 17 ซุปเปอร์โซโก้ 71 คัน อันดับ 18 เฟโล 46 คัน อันดับ 19 เทลจี 43 คัน และอันดับ 20 นิว 22 คัน สำหรับค่าย BMW ที่มีการนำสกูตเตอร์ไฟฟ้าเข้ามาจำหน่ายในเมืองไทยนั้น มีตัวเลขจดทะเบียนอยู่ที่ 20 คันครับ และ Kawasaki ที่มีมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าเข้ามาขาย มียอดจดทะเบียนในปี 2567 อยู่ที่ 2 คัน อีกเกือบ 30 ยี่ห้อนั้น ยังมีการจดทะเบียนเพียงแค่หลักหน่วย หลักสิบ คาดว่ากำลังเตรียมแผนที่จะมีการเปิดตัวเข้าสู่ตลาดอย่างจริงจัง เรื่องราวของวงการมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าในเมืองไทยจะเป็นอย่างไร เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ